รวมความลับที่สาวจีนที่ไม่เคยบอกที่ไหนไปแกะสูตรลับมาให้หมดแล้วค่ะ
นก
สวยจึ้งไม่ไหว อย่างแรกเลยคือเขาจะตัวหอมมากเขาจะไม่ใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวนะ
เขา
แต่ trick เลยก็คือเขาจะมีน้ำหอมหลายกลิ่นมาก ใช้ให้ตรงลุคตรง feel ของวันนั้นเลยดูมีอะไรอะแล้วผมพี่สาวจีนคือดีมาก
มัน
เขาจะเป่าผมทันทีหลังสระผมคือผมไม่ชี้ไม่เสีย
เสร็จ
แล้วเปลี่ยนมาใช้ทรีทเมนต์แทนครีมนวด ผมคือนุ่มขึ้นเยอะจริง ส่วนเรื่องแต่งหน้าเขาไม่ได้แต่งเวอร์นะ แต่เขาจะดูว่าอะไรเข้ากับหน้าตัวเอง ปัดแก้มตรงไหน contour ยังไงให้หน้าพุ่ง แถมเขาจะรู้มุมสวยของตัวเองด้วยนะ หันหน้าซ้าย เงยหน้าหน่อย ยิ้มเห็นฟันแค่ไหน แบบฝึกหน้ากระจกจนเป๊ะเลย และอีกอย่างที่ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เลยจนกระทั่งได้ลอง การกำจัดขนน่ะ พอลองเลเซอร์ทั้งตัวทั้งหน้า ผิวคือเนียนขึ้นแบบคนทักเลยอะสุดท้ายสำคัญสุดที่พี่สาวจีนเขาทำคือรักตัวเองแบบมากๆ
กัน
ไม่ต้องรอคนมาชมตัวเองทุกวัน boost energy ให้ตัวเองอะมัน
ชม เหมือน
work จริงนะก็ลองมาหมดแล้วใครเคยโดนทักว่ามีเสน่ห์หรือโดนทักว่าน่ารักขึ้น
คือนก แล้ว
จากวันนั้นที่เราตั้งใจเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองหรือดูดีขึ้น ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะ